ไม้
เลื่อยไม้ทำอะไร
ทำที่ยืนให้อมพร ยืนทำกับข้าว
เหรอ ทำได้เหรอ
ทำได้
ให้พ่อทำให้ไหม
ไม่ต้องทำเองก็ได้
อ๋อใหญ่โชว์ฝีมือว่างั้นเถอะ
ไม่ได้โชว์อยู่ว่างๆก็ทำไปสิ เพื่อไม่ให้เสียเวลา
ทำไมไม่เอาเลื่อยอันใหญ่มาเลื่อย
อันนี้ก็เลยได้ไม่เป็นไร
ดูเก่งไม่เบานะเราเนี่ยแหมเลื่อยไม้เป็นอะไรเป็น
อ้าว
ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ก็พ่อเขาทำ บ้านทำอะไรซ่อมบ้านน่ะก็ช่วยเขามาตลอดตั้งแต่เด็กๆช่วยพ่อ
ช่วยใคร พ่อไหน
พ่อตา พ่อตา
นี่จะทำโต๊ะแบบไหนน่ะ
เอาโห เดี๋ยวดูนะเลื่อยเสร็จก่อนเดี๋ยวจะทำให้ดู ไม่ยุ่งไม่ยาก ดูไม้ก่อน
ดูหญิงแกร่งหญิงแกร่ง
อ้าว
พ่อเปี๊ยกจะทำให้ไม่ยอมให้ทำบอกว่าจะทำเองจะโชว์ฝีมือเองเอาเลย
อ้าวคนเราอยู่ว่างๆ ดีไปเสียเวลาไปเปล่าๆ ปี้
นี่ตัดช่วงไหนของมันน่ะ
ๆฮะ ช่วงบนนี่ไง
เอาช่วงบนหรือขา
ช่วงขานี่แหละเนี่ยเราจะทำแบบนี้ แล้วก็อีกอันก็ทำแบบนี้ นี่ แล้วพอเสร็จนี่ตัด3ท่อน ทำอย่างนี้ อย่างนี้
เพื่อ ทำอย่างนี้เพื่อ
ให้มันสูงขึ้นหน่อยนึง
อ๋อ โอเคโอเค
โอเคไหม
โอเค
โอเคแล้วนะ
เดี๋ยวจะดูว่าตอนสำเร็จจะเป็นยังไง
สวยงาม
ตะปูตอกเองหมดนะ
ออกเองโหไม่ยุ่งยากหรอก ง่ายๆ
ไหนเงยหน้าขึ้นมาเด็บปะแป้งแบบสาวพม่า
ไม่เอา
เงยหน้าขึ้นหน่อย
ไม่เอา ไม่ใช่พม่าเขาเป็นคนไทย คนไทย100%อย่างเงี้ย
เลื่อยใหญ่ๆก็ไม่มาใช้เอาเลื่อยเล็กมาใช้
เลื่อยเล็กก็ดีแล้วถนัดมือ
ไอ้ที่ตัดไฟเบอร์ก็มีเอาไหม
ไม่เอา แค่นี้ดี ค่อยๆทำไปไม่ยุ่งไม่ยาก ทำแบบง่ายๆ บ้านๆ ร้อน ขนาด
ไม่เอาโต๊ะมาตั้งแล้วยืนเลื่อยบนโต๊ะมันจะได้ง่ายๆหืม ไม่เอาโต๊ะมาตั้งแล้วเลื่อยบนโต๊ะได้เลื่อยง่าย
เอาแล้วเอาตัวไหนนั่งอ่ะมันมีตัวเดียว
ๆก็ยืนเลื่อยไง
โอ้ย ฉลาด ไม่เห็นยากเลย เป็นยังไง นี่ไง
เออ ได้กี่ท่อนแล้วเนี่ยเหลือกี่ท่อน
เหลือสองท่อน ท่อนนี้แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เสร็จแล้ว
ไม่ธรรมดานะเนี่ยเลื่อยไม้เนี่ย
เป็นไง จะเสร็จแล้ว
บอกเลื่อยใหญ่ขนาดเอาเลื่อยเล็กนะถ้าเลื่อยใหญ่คงเสร็จไปนานแล้วมั้งเนาะ นี่แม่ หันหน้ามามองหน่อยเต้
เดี๋ยวสิ ต้องดูก่อน
หอบไปท่า
อ้าว อีกนิดนึง
ดูดิจะทำสำเร็จไหมโต๊ะวันเนี้ยแล้วจะออกมาเป็นยังไง
ก็ออกมาสวยนะคะ
นะ
<laughs> ได้แล้วหนึ่งอัน เหลืออีกหนึ่งอัน
อันนี้คือเลื่อยทำอะไรรองมันสูงหรือ ทำอะไร
ล้อมันสูง
เหงื่อแตกเลยเมียกู
<laughs> เหลืออีกอัน เนี่ยเรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว
ไหนลองวางดิจะตอกจากตะปูยังไงอะไรยังไง มาวางบนพื้นบ้านนี่ไหม
ไม่ตรงนี้แหละ
ตรงนั้นเหรอ
เนี่ยเราจะต้องวางแบบนี้ นี่ตอก เอาแผ่นเสมอเสมอหน่อย ตอกตะปูเสร็จ เราก็ทำตรงนี้ ตอก
เอาวางมันครบดิ วางตรงไหน แค่นี้
เรียบร้อย
โอเคทำได้ก็ถือว่าเก่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เอ้ยเดี๋ยวค่อยตอกต่อแล้วกัน
โอเค
ตอกไทยเสร็จเลย
ตอกเสร็จเลย
เพราะว่า เป็นไงวันนี้เลื่อยไม้ เหนื่อยไหมล่ะที่จะทำโต๊ะ
ไม่เหนื่อยค่ะก็ ชิวๆ
เหนื่อยไม่เหนื่อยดูดิตั้งแต่กลางวันจนมืดเห็นไหม
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำต่อค่ะเพราะตอนนี้มันมืดแล้ว
ก็ วันนี้ก็จบคลิปไปนี้แล้วพรุ่งนี้จะให้ดู
พรุ่งนี้จะทำต่อ
การประกอบโต๊ะว่าเขาจะทำโต๊ะยืนแบบไหนนะว่าดูดิแม่ออทำโต๊ะแบบไหน
ค่ะ ค่ะ
โดยใช้แบบ ทำเองล้วนๆใช่ไหม
ทำแบบ ใช่ค่ะทำแบบบ้านๆทำเองผู้หญิงก็ทำได้ค่ะไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชายค่ะ
โอเค ไม่ต้องง้อผู้ชายเลย
ใช่ค่ะ
ผู้ชายมัวนั่งทำอะไรก็ไม่รู้
<laughs> หัวนั่งจิบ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 ค่ะ <laughs> อันนี้จบไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดตับตะไคร้ด้วยนะคะกดติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำต่อค่ะ
โอเคคลิปนี้จบไว้แค่นี้ไว้ก่อนฝาก แล้วพรุ่งนี้ รอประกอบ
ใช่ค่ะพรุ่งนี้รอ
พรุ่งนี้จะประกอบให้ดู
ใช่ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะประกอบให้ดูว่า
คลิปต่อไปนะเราจะประกอบให้ดู
ค่ะคลิปต่อไปจะประกอบ โต๊ะให้ดูนะคะพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ